โอเคมา ได้เวลามาลุ้นกันต่อนะครับกับ RNG Event หลังจากที่เมื่อวานผมได้1ใน2ล้านมาใช่ปะ จากตอนนั้นมาจนถึงตอนนี้เนี่ยผ่านมาแล้ว12 13 ชั่วโมงนะ ตามนี้เลยนะครับ ไม่มีตัวไหนที่มันดีกว่าตัวนี้เลยอะคือเกลือมาก ส่วนลูกเต๋าเนี่ย ได้มา 8,600 เลยนะแบบธรรมดาอันนี้ golden rainbow 1นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ craft เลย คูณ10ล้านเนี่ย มีเงินไม่พอ มันขัดดวงเกินไปปะ หรือว่าจะเปิด20ลูก คูณ1ล้าน ฟาร์มเงินอีกหน่อยแล้วกันนะครับ ลูกเต่าทองเนี่ยมีอยู่ 1,200 เลยเหรอ มันใช้ craft เท่าไหร่นะ30ทองเท่ากับ1 rainbow คูณ1ล้านนะครับ เอ้ยถ้าอย่างนั้นเนี่ย ก็เปิดต่อได้นะ ไม่ใช่เปิดต่อดิคือเปิดเลยอ่ะ คูณ1ล้านอ่ะ เพื่อที่จะเอาเงินนะครับ ไป2ลูก โอ้โห 20,000 ขอ1ล้านได้ปะอยากได้เงิน100,000ก็ดีวะ คูณ 4.5 โบนัส โอ้ 30,000 เองเหรอ อ่ะเปิดไปเลย7ลูกนะครับ หุ้ยเมื่อกี้ตัวโตๆนะครับ ผ่านแวบๆ โฉ เฮ้ยหลักล้านหน่อยเถอะ <laughs> ขอหลักล้านหน่อยเถอะ โอ้โห 40,000 โอ้โหเละเทะ เละเทะ1ล้าน300,000ก็ดี1ลูกสุดท้ายนะครับคูณ1ล้าน โอ้ my god ได้เงินมา1,300,000นะครับ อ่ะครับไป ลูกเต่าทองเหลืออีก800นะครับ เปิดไปอีก10ลูก นะครับ คูณ1ล้าน10ลูก700,000อย่างนี้ดิวะ ทรงดีว่ะรอบนี้ทรงดีว่ะ ไม่ดีละอันนี้ไม่ดีละ โช450,000นะครับ หลักล้านหน่อยเถอะหลักล้าน เอ้ย จะว่าดีก็ดีนะ <laughs> เฮ้ย3ตัวติดเลยเหรอล็อกปะเนี่ย โอ้ my god โชว์ ขอหลักล้านหน่อยเหอะ หลักล้านตึงๆอ่ะ1 ล้านตึงๆไม่100,000ดี1ลูกสุดท้ายนะครับคูณ1 ล้าน โชว์500,000ว่ะ มีเงินอยู่3 ล้านนะครับ ครับปะ เหลืออีกเท่าไหร่21นะครับ อันนี้เนี่ยน่าจะครับ10 ล้านเลยนะ ครับไปได้มา2นะครับ ลูกต่อคูณ1 ล้านเหลืออีก34นะครับเปิดอีก10ปะคูณ1 ล้าน เปิดไปอีก10นะครับหาเงิน โชว์ โอ้โหเละเทะ โอ้ my god <laughs> หลักล้านหน่อย โอ้โหเละเทะจริง อะไรวะหน้า อะไรวะหน้า ไม่ถามจริง โห โหไม่มีอะไรจะพูด โอ้โห ส่งไม่ดีเลย รอบนี้ส่งไม่ดีเลย <laughs> จ่ารั่วอ่ะรอบนี้คูณ 4.5 400,000 หนึ่งลูกสุดท้ายคูณ1 ล้าน เต็มคาราเบล เกลือเต็มคาราเบล อ่ะครับมาได้มา3ลูกนะครับ คูณ10 ล้าน แล้วคูณ1 ล้านเนี่ยเหลืออีก15ลูกนะครับ อ่ะเปิดไปให้มันเหลือ6นะครับ 170,000โอ้300,000มันจะไม่มีเกิน1 ล้านเลยเหรอฮะ <laughs> จ่ารั่ว โอ้30,000อาสาธุ99สาธุ99อีกหนึ่งรอบ โอ้โห จ่ารั่ว <laughs> จ่ารั่ว เฮ้ย เฮ้ย โอ้ my god มันคือ Huge ปะ Huge RainbowShiny ด้วยเหรอ Oh my god โอ้โห Oh my god ของจริงจัด เฮ้ย อันนี้มันแค่คูณ1 ล้านเองน่ะ ของจริงสาธุ99ว่ะ โห แล้วผมเอาจริงไง นี่เหลืออีก5ลูก6ลูก7ลูกนะครับ คูณ10 ล้านอ่ะ เอาจริง อ่ะครับมา นี่ เพิ่มมาอีก2นะครับ รวมกันเป็น7โอ้โห ไททานิกต้องมาแล้วป่ะ อัปเกรดแป๊บนะครับ คิวลัก เอกลักไป หมดละนะครับ เอามาเปิดหน้าไททานิกเลย คูณ10 ล้านนะครับ รอโบนัสแป๊บนะครับ อ่ะเปิด คูณ10 ล้าน เฮ้ย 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 RainbowShiny อีกแล้วเหรอ เฮ้ยเกินไปปะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอีกทีดิ เอารอโบนัสนะครับ อ่ะเปิด เออ <laughs> นึกว่ามันจะมาต่อเนื่องนะครับเฮ้ยแบบ ขนลุกว่ะ โบนัสลักไป อ่ะเปิด โบนัสลัก 5.5 นะครับ <laughs> ไม่ได้หิวแล้วเวอร์ นี่ทีเผลอไป อ่ะเปิด โบนัสลักนะครับโบนัสลัก ไม่มานะครับไม่มา อ่ะปา สาธุ99ครับ1ลูกสุดท้ายนะครับ โชว์ เอฟเฟกต์น่าจะหล่อเท่นะ ต่อให้ไม่เป็นคิ้วนะครับ ลองดู โหมีลูกไฟด้วยนะครับ ส่วนเอฟเฟกต์ตัวนี้นะครับ อันนี้1ในเท่าไหร่เอ่ย1ใน26 ล้านนะครับ โอ้ my god คือไม่อยากจะเชื่อ RainbowShiny 2ตัวที่เป็นฮิวนะครับ โอ้โห เฮ้ยมันคือดีนะอีเวนต์นี้นะครับ แต่เทคนิคมันต้องมาแล้วปะ นะครับ ของจริงเกิน เอาโอเค คลิปนี้ เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมถึงตอนนี้เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไปละบาย